สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมกรสวัสดีเลสเตอร์สและน้องหวานใจ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Football Together 247 นะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ค่อนข้างน่าสลดใจมากๆนะครับที่จะมาคุยกันคือข่าวการจากไปอย่างกระทันหันของดีโอโก้ โชต้าครับนักฟุตบอลของลิเวอร์พูล
ค่ะ เป็นข่าวที่ช็อกวงการฟุตบอลมาก ๆ เลยนะคะ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะมาลงรายละเอียดกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ทั้งบทสัมภาษณ์บทวิเคราะห์ต่าง ๆ ด้วย
ค่ะ หลักๆ ก็คือเราอยากจะมาทำความเข้าใจในรายละเอียดของเหตุการณ์ แล้วก็ผลกระทบที่ตามมานะคะ จากเรื่องน่าเศร้านี้
ครับผมเริ่มกันที่ตัวเหตุการณ์เลยมีรายงานอุบัติเหตุที่ค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นบนทางหลวง A52 นะครับที่จังหวัดซามูราในสเปน
อืม ใกล้ๆชายแดนโปรตุเกสใช่ไหมคะ
ใช่ครับแถวนั้นเลย คือมีข้อมูลบางแหล่งบอกว่าเป็นรถยนต์น่าจะเป็นรถสปอร์ตที่ประสบอุบัติเหตุคือยางระเบิดขึ้นมา
โอ้โห
ครับ ตอนนั้นเหมือนพยายามจะเร่งแซง แล้วพอเกิดเหตุการณ์ยางระเบิด
ค่ะ แล้วก็มีไฟลุกไหม้ตามมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไฟไหม้รุนแรงมากด้วย น่าเศร้ามากคือผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ก็คือดีโอโก้ โชต้าอายุเขาแค่ 28 ปีเอง
ค่ะ แล้วก็มีน้องชายเขาด้วยอันเดรอายุ 26 ปี
ครับ ทั้งคู่เลยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ มีรายงานว่ามีคนเห็นเหตุการณ์แล้วรีบโทรแจ้งฉุกเฉินนะ แต่ว่ามันรุนแรงมากจริง ๆ ช่วยไม่ทัน
ค่ะ มันสะเทือนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราดูเรื่องช่วงเวลาของเหตุการณ์นะคะ คือโชต้าอายุแค่ 28
ครับกำลังพีคเลย
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่ดีที่สุดของนักฟุตบอลอาชีพเลยก็ว่าได้ แล้วที่สำคัญมากๆ คือเขาเพิ่งจะแต่งงานไปเอง
ใช่ ผมเห็นข่าวนี้เหมือนกันเพิ่งจะ2 สัปดาห์เองมั้งครับ
ค่ะ แค่ 2 สัปดาห์ก่อนเกิดเรื่องแต่งกับรูเต้คาโดโซ แฟนสาวที่คบกันมานาน
อ่า
แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วด้วยนะคะ 3 คน
โอ้3 คนเลยเหรอครับ
ค่ะ มันควรจะเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขที่สุดในชีวิตครอบครัวเลยเนาะ
ครับ ไม่น่าเลยจริง
แล้วที่น่าใจหายกว่านั้นคือโพสต์สุดท้ายใน Instagram ของเขาค่ะ เป็นคลิปงานแต่งงาน
ๆ โอ้ผมเห็นผ่านตาอยู่ครับ
ค่ะ พร้อมแคปชั่นประมาณว่า วันที่เราจะไม่มีวันลืม อะไรแบบนี้ คือใครจะไปคิดว่ามันจะกลายเป็นความทรงจำสุดท้ายในรูปแบบนี้ไปได้
ฟังแล้วยิ่งเศร้านะครับพอพูดถึงเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าเรามองในมุมอาชีพนักฟุตบอลของเขา กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เส้นทางก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ เริ่มต้นที่โปรตุเกสบ้านเกิดเขาเลย
ครับ ที่ปากอสเดอเฟเรราแล้วก็มีโอกาสย้ายไปทีมใหญ่อย่างแอตเลติโกมาดริดแต่เหมือนจะถูกปล่อยยืมไปปอร์โต
แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ น่าจะเป็นตอนย้ายไปอังกฤษนะคะ ที่วูฟแฮมตัน
ใช่ครับ ที่นั่นคือแจ้งเกิดเลย โชว์ฟอร์มดีมาก เป็นกำลังหลักเลยที่ช่วยพาทีมเลื่อนชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกได้
ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า 13 สาขาในพรีเมียมช็อปชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน 7-Eleven ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
ค่ะ ฟอร์มโดดเด่นมากตอนนั้น
แล้วในปี 2020 ลิเวอร์พูลก็เลยทุ่มเงินประมาณ 41 ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทีม
ค่ะ ซึ่งก็พิสูจน์ตัวเองได้เร็วมากเลยนะ เข้ามาก็เป็นส่วนสำคัญในเกมรุกของทีมยุคเจอร์เก้นคล็อปเลย
ครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงยุคผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน Arne Slot ด้วยนะ เขายังยิงประตูแรกของสโมสรในฤดูกาล 2024-25 นี้เลย
อืม ใช่ค่ะ ตลอดเวลาเกือบ 5 ปีกับลิเวอร์พูลนี้ก็ได้แชมป์สำคัญสำคัญครบเลยนะคะพรีเมียร์ลีก FA คัพคาราบาวคัพ
ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมากทีเดียวกับสโมสร
แล้วในนามทีมชาติโปรตุเกสล่ะคะ ผลงานเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกปี 2019
อืม ก็ถือว่าเร็วอยู่นะคะ
ครับ แล้วก็ได้เล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ ตลอดเลย ทั้งฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ ยูโร 2020 แล้วก็ล่าสุดยูโร 2024 ที่เพิ่งจบไปนี่เอง
ค่ะ แล้วเหมือนจะได้แชมป์เนชั่นส์ลีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 2 สมัยเลยนะ คือปี 2019 แล้วก็ล่าสุดเลยปี 2025 ที่โปรตุเกสเพิ่งได้แชมป์ไปหมาดๆนี้เลย
โห แสดงว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญมาก ๆ ของทีมชาติโปรตุเกสในยุคนี้จริง
ครับผม จุดเด่นที่ทำให้คนจดจำเขาในสนามมีฉายาด้วยนะครับ Pressing Monster อะไรแบบนี้
ๆ ใช่ค่ะ ฉายานี้บ่งบอกสไตล์เขาได้ชัดเจนมาก Pressing Monster ก็คือเรื่องความขยัน ความดุดันในการไล่บอล ไล่กดดันคู่ต่อสู้ตั้งแต่แดนหน้าเลย
อ๋อ คือวิ่งสู้ฟัดว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ไม่เคยหยุดวิ่งเลยวิ่ง press ตลอด ซึ่งมันเข้ากับแท็กติกของลิเวอร์พูลยุคคล็อปมาก ๆ ที่เรียกว่า Gegenpressing
ครับ เข้ากันได้ดีเลย
แต่ไม่ใช่แค่ขยันไล่บอลอย่างเดียวนะคะ คือเรื่องการจบสกอร์นี่ก็คมมาก ทั้งเท้าซ้าย เท้าขวา ลูกโหม่งได้หมดเลย เป็นกองหน้าที่ครบเครื่องคนหนึ่งเลยค่ะ
นอกสนาม ภาพลักษณ์เขาก็ดูดีมาตลอดเลยนะครับ ไม่ค่อยมีข่าวเสียหายเท่าไหร่
ค่ะ เท่าที่ทราบคือเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมนะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องวินัยอะไร เป็นคนรักครอบครัวมาก
เห็นว่าชอบเล่นเกมฟีฟ่าด้วยนะครับ ถึงขนาดเคยได้แชมป์ด้วย
ใช่ใช่ มีมุมขี้เล่น ชอบเล่นเกมมาก เคยแข่งฟีฟ่ารายการที่พรีเมียร์ลีกจัด แล้วก็ได้แชมป์ด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ทั้งฝีเท้าในสนาม ภาพลักษณ์นอกสนาม มันก็เลยทำให้การจากไปของเขามัน มันสะเทือนวงการมากเป็นพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ความเศร้าของแฟนบอลลิเวอร์พูลหรือโปรตุเกสเท่านั้น แต่มันเป็นความรู้สึกช็อก ความเสียใจไปทั่วโลกฟุตบอลเลย แฟนบอลทีมอื่น สโมสรคู่แข่ง นักเตะด้วยกัน ต่างก็แสดงความเสียใจกันเยอะมาก
ครับ แล้วผลกระทบกับสโมสรลิเวอร์พูลเองล่ะครับ มองว่ามันจะมากน้อยแค่ไหน
โอ้ อันนี้ใหญ่หลวงเลยค่ะ ทั้งเรื่องสภาพจิตใจของทีม ของเพื่อนร่วมทีมที่ต้องสูญเสียคนสำคัญไปกระทันหันแบบนี้
มันคงกระทบขวัญกำลังใจไม่น้อยเลย
ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่ากระทบกับแผนการทำทีมด้วย ทั้งในระยะสั้นฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มนี่ แล้วก็อาจจะระยะยาวด้วย การเสียกองหน้าตัวหลักไปแบบไม่คาดฝัน มันทำให้การวางแผนทุกอย่างต้องปรับเปลี่ยนไปเยอะแน่นอนค่ะ
ครับ สรุปแล้วการคุยกันของเราวันนี้ก็เน้นไปที่เรื่องราวการสูญเสียครั้งใหญ่นี้แหละครับ การจากไปแบบไม่มีใครคาดคิดของนักเตะที่มีพรสวรรค์คนหนึ่ง ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากๆ ทั้งอาชีพและชีวิตส่วนตัวเลย
ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ย้ำเตือนเราจริง ๆ นะคะ ถึงความไม่แน่นอน ความเปราะบางของชีวิตคนเรา
ใช่ครับ ไม่มีใครรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราอาจจะลองคิดตามกันต่อนะคะว่านอกเหนือจากสถิติต่างๆ ในสนามจำนวนประตูถ้วยแชมป์ที่เขาเคยได้
ครับ
การจากไปอย่างกระทันหันของนักเตะที่เป็นที่รักมากๆแบบนี้ สุดท้ายแล้วมันจะทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง อะไรคือมรดกหรือความทรงจำที่ยั่งยืนจริง ๆ ที่เขาฝากไว้ในใจแฟนบอลในโลกของฟุตบอลกันแน่
เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.